อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพุธนะครับที่ 11 ใช่ไหม วันพุธที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 15:10 น.นะครับ หรือ 3:10 น.วันนี้ก็ฟ้าหลัวฟ้าครึ้มทั้งวันเลย นะครับ แต่ก็ร้อนไม่ค่อยมีลมนะครับ ก็เหมือนอากาศอบอ้าว แต่ว่าแดดไม่แรง นะครับ ก็ใบด่างเมื่อวานนะครับใบด่างเมื่อวาน3ต้น500ก็ยังมีนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้าไปดูแล้วกัน แล้วก็ทักทายมาใน LINE แอด Little Garden นะครับ ที่ผม พิมพ์ไว้ข้างล่างตรงหัวข้อครับ ก็แอดเข้าไปเลย ทักเข้าไปเลยครับ ชอบอันไหนแบบไหนก็สั่งได้เลยนะครับ เป็น LINE แอด Little Garden ผมก็จะไม่รับ LINE ไม่รับสั่งของที่ LINE ผมแล้ว เพราะว่า มันไม่เป็นระเบียบ แล้วผมก็ต้องทำต้นไม้ทั้งวันตอบช้าตอบอะไรลูกค้าก็ ลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าบ่นนะครับ แล้วก็ผมก็เลยแบบให้น้องบีมเขาจัดการรับผิดชอบเรื่องนี้ไป แล้วก็ผมก็มาทำงาน มาทำต้นไม้มาอะไรเต็มที่น้องบีมเขาก็ดูแลเรื่องลูกค้าเรื่องอะไรไป ก็เป็นแม่ค้ามือใหม่ครับ ก็ฝากช่วยแนะนำฝากแบบ อาจจะตอบอะไรยังไม่ค่อย แคล่วคล่องหรือว่าอาจจะตอบคำถามได้ยังไม่ชัดเจนนักนะครับ ก็ขออภัยถ้าลูกค้าด้วยครับ ก็เนื่องจากเป็นแม่ค้ามือใหม่ ก็ฝากช่วยแนะนำฝากช่วยคอมเมนต์อะไรด้วยครับ เพราะว่าจะได้เอามาปรับปรุงในการรับลูกค้านะครับอ่ะมา4ต้น500 4ต้น500นี่ลูกไม้ตัวนี้มานำเสนอเลยนี่4ต้น500ต้นที่1นะครับต้นที่1ในชุดที่1นะครับขายวันนี้ขาย4ต้น500นะ ใบกระถาง8นิ้วเนี่ยต้นที่1ชุดที่1นะครับ ต้นที่2ในชุดที่1นะครับ ตัวนี้ตัวสีพาสเทลนี่ต้นที่2ในชุดที่1นะครับนี่ สีสวยดอกสวยกิ่งก้านทรงโขดใหญ่นะครับ ต้นที่2ในชุดที่1ต้นที่3ในชุดที่1นะครับ เป็นม่วงดำนะครับ ต้นที่3ในชุดที่1เป็นม่วงดำ นะครับ3ในชุดที่1เป็นม่วงดำ กิ่งก้านทรงดีใช้ได้ม่วงดำ แม่มันบานใหม่ๆนี่มันดำดีจังเนี่ยดำเลยม่วงดำนะครับ3ในชุดที่1ต้นที่4ในชุดที่1ก็เป็นแดงดำนะครับ <laughs> เข้มๆหน่อยเข้มๆหน่อยนะครับเนี่ยเป็นแดงดำ นะครับต้นที่4ในชุดที่1เนี่ยนะครับ สวยงามมากสวยงามมากนะครับ ก็ขาย4ต้น500ครับ ขอค่าส่ง60นะครับ ต้น ที่1ในชุดที่2เป็นพระรถเมรีนะครับ พระรถเมรีนี่จะไม่ได้เสียบแล้วนะผมไม่ได้เสียบแล้วนะก็คือว่าหมดแล้วก็หมดเลย เพราะว่าพระรถเมรีตัวที่มันเป็น original อย่างนี้ก็หมดแล้วก็หมดเลย เพราะไม่ได้เสียบแล้วไปทำไม้ใหม่ซะมากกว่าพักไว้ก่อนพระรถเมรีเพราะว่ามันเยอะก็มีต้นใหญ่อยู่ข้างหลังนั้นต้นนึงนี่คุณรัตนาก็เอาไปแล้ว นะครับแล้วก็มีพระรถเมรีต้นใหญ่ที่เป็นดอกเพี้ยนที่ดอกสีจัด อีกต้นหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นกิ่งชำแล้วอยู่ที่บ้าน นะครับ ก็อันนั้นเดี๋ยวเก็บไว้เสียบต่างหากนี่พระรถเมรีนะครับ ชุดที่2ต้นที่1นะครับ ชุดที่2ต้นที่2อุ้ย ดอกไม้ดอกไม้อ่ะชุดที่2ต้นที่2นะครับน้ำหวานนะครับโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <coughs> ขาวศิวานนท์นะครับนึกว่าน้ำหวานแหม ชุดที่2ต้นที่2นะครับเป็นขาวศิวานนท์นะครับขาวตัวนี้นะครับ ชุดที่2ต้นที่3เป็นลูกไม้สีแดงตัวนี้นะครับเนี่ยสีแดงขอบ2ชั้นนะครับชุดที่2ต้นที่3นะครับ แดงจัดๆนี่นะครับ แดงสว่างเลยนะครับ ชุดที่2อ๋อเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่ ชุดที่2ต้นที่4นี่เป็นลูกไม้สีแบบนี้ เป็นกระกระนะครับสวยมากสวยมากเห็นชัดๆเลย นะดู นี่ เนี่ยครับเป็นกระกระอย่างนี้นะ เนี่ยครับสวยมากครับชุดที่2ต้นที่4นะครับ ไป ชุดที่3ต้นที่1นะครับ สวยไหม ชุดที่3ต้นที่1นะครับ โขดใหญ่อ้วนสวยนะครับ ต้นที่1ชุดที่3ต้นที่2อ้าว เป็นลูกไม้สีชมพูบานเย็นนะครับชุดที่3ต้นที่2นะครับ เป็นลูกไม้สีชมพูบานเย็นนะครับ ชุดที่3ต้นที่3นะครับ โอ้โกลเด้นเยียเบอร์1นะครับชุดที่3ต้นที่3เป็นโกลเด้นเยียเบอร์1โอ้อันนี้โขดใหญ่มากเลยดูดิโขดเต็มกระถางแล้วโขดเต็มกระถางแล้วนะครับเนี่ยโกลเด้นเยียนะครับ ชุดที่3ต้นที่4แดงดำชุดที่3ต้นที่4นะครับเป็นแดงดำนะครับเนี่ยสวยใหญ่ ที่4เป็นแดงดำนะครับ ชุดที่4ต้นที่1นะครับ เป็นลูกไม้สีชมพูบานเย็นตัวนี้นะครับชุดที่4ต้นที่1นะครับ ลูกไม้สีชมพูบานเย็นตัวนี้นะครับ กิ่งยาวๆเลยเอาไว้ตัดเสียบได้4ต้นที่1ชุดที่4ต้นที่2แม่อันนี้อีกแล้วสีพาสเทลสวยมากเลยชุดที่4ต้นที่2โขดอ้วนใหญ่สวยนะครับในกระถาง8นิ้วนะครับในกระถาง8นิ้วนะครับ โขดใหญ่อ้วนสวยแล้วนะครับเนี่ย4ต้นที่2ชุดที่4ต้นที่3อันแน่เดี๋ยวนะครับอุ้ย ดอกสีขาว ที่4ต้นที่3นี้ก็ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากเลยชุดที่4ต้นที่3นะครับ ก้านทรงต้นสวยนะครับชุดที่4ต้นที่4นะครับ ชมพูตัวนี้ มันไม่มีดอกมันใหญ่มันไม่มีใบรองอ่ะมันไม่มีใบรองมันก็ทำให้แบบ เนี่ยดอกที่ใหญ่และกลีบดอกยาวมันจะมีปัญหาเงี้ยพอไม่มีใบรองแล้วมันจะคอดอกมันจะตกนะครับชุดที่4นะครับชุดที่4ต้นที่4นะครับเนี่ยตัวนี้ ชุดที่5ต้นที่1นะครับแดงดำนะครับชุดที่5ต้นที่1แดงดำ ก็ขายชุดละ500นะครับขอค่าส่ง60นะครับชุดละ500ขอค่าส่ง60รับ2ชุดก็ขอค่าส่ง100นะครับรับ2ชุดขอค่าส่ง100รับ3ชุดนะครับ เอาไงดี รับ3ชุดส่งฟรีเลยรับ3ชุดส่งฟรีเลยนะครับชุดที่5ต้นที่2นะครับสีขาว นี่สวยมากสวยมากนะครับ รับ3ชุดส่งฟรีเลยนะรับ3ชุดส่งฟรีนะครับ ชุดที่5ต้นที่3เนี่ยดอกตัวเนี้ยใครรู้จักชื่อบ้าง นะครับ ตอนแรกผม มองว่ามันเป็นลูกไม้แต่ไม่ใช่มันมีชื่อแต่ผมอะ หายังไงก็หาไม่เจอว่าอันนี้มันชื่ออะไรนะ มันจะเป็นสีออกเบจๆนะครับเป็นสีเหลืองคล้ายๆเหลืองระฆังเอ้ยไม่ใช่เหลืองอะไรนะ คล้ายๆอะไรนะเหลืองราชันน่ะแต่ว่าสีมันจะชมพูมันจะ เขาเรียกอะไรชมพูมันจะออกเบจกว่ามันจะเหมือน ชมพูแล้วใส่นมเข้าไปอ่ะ นั่นน่ะอันนี้ผมไม่รู้ชื่อจริงๆผมพยายามหา อ้อ ชุดที่5ต้นที่4นะครับ แดงจินตลานานๆมาที ชุดที่5ต้นที่4แดงจินตลานะครับเนี่ย แดงตัวนี้นะครับ5ต้นที่4ชุดที่6ต้นที่1แดงดำนะครับชุดที่6ต้นที่1แดงดำ นะครับ94ต้น500ขอค่าส่ง60นะครับรับ2ชุดขอค่าส่ง100รับ3ชุดส่งฟรีนะครับรับ3ชุดส่งฟรีนะครับชุดที่6นะครับต้นที่1ชุดที่6ต้นที่2เป็นแดงดำนะครับชุดที่6ต้นที่2แดงดำ กิ่งก้านดีทรงดีขดดีครับใช้ได้เลยชุดที่6ต้นที่2แดงดำ ชุดที่6ต้นที่3เป็นขาว ที่3เป็นขาวนะครับชุดที่6ต้นที่3เป็นขาว ชุดที่6ต้นที่4นี่เป็นดอกตัวใหม่นี่ เดี๋ยวจะมาอันนี้เอามาหยั่งเชิงก่อนหยั่งเชิงก่อนชุดที่6ต้นที่4นะครับ ดอกใหญ่มาก เป็นสีไอชมพูบานเย็นน่ะแต่นี่คือทับมาใหม่ เทียบกับมือ ดอกใหญ่มากครับดอกใหญ่มากนี่เดี๋ยวผมเอามือเข้าไป ดอกใหญ่มาก จะบานแบบบานใหญ่มากเลยแต่ต้องมีใบรองนะครับไม่มีใบรองก็จะตกๆหน่อยต้องมีใบรองนะครับเนี่ยมีใบรองถึงจะตั้งอย่างนี้ ครับนี่ เอามาหยั่งเชิงดูว่าลูกค้าชอบไหม ก็เนี่ยครับใครที่จะชอบเอาไม้ใหม่ไปเสียบก็เนี่ยกิ่งยาวๆเนี่ยใครสนใจก็รับไปแล้วกัน ชุดที่6นะครับชุดที่6ต้นที่4ผ่านไป ชุดที่7ต้นที่1ม่วงดำนะครับชุดที่7ต้นที่1ม่วงดำ ต้นที่1ม่วงดำนะครับกิ่งก้านดีทรงดีขดดีครับ ก็ไซส์กระถาง8นิ้วนะครับ4ต้น500ขอค่าส่ง60นะครับ รับ2ชุดขอค่าส่ง100นะครับรับ3ชุดส่งฟรีนะครับเนี่ย ชมพูตัวใหม่นะครับชมพูตัวใหม่ชุดที่7นะครับ ที่7ต้นที่2นะครับ ชุดที่7ต้นที่3อันนี้ก็มาย้วยๆยาวๆอีกแล้วนี่แดงดำนี่ใคร อยากได้ไปเสียบต่อมาเลยนะครับนี่ กิ่งพร้อมเสียบแล้วนะชุดที่7ต้นที่3นะครับกิ่งพร้อมเสียบแล้ว ครับพร้อมมากเลยนะครับใครที่ชอบแบบเอาไปเติมเอาไปเสียบกับไม้ใหญ่เอาไปเสียบกับไม้ที่ตัวเองมีนะครับก็เอาไปทำได้เลยนะครับชุดที่7ต้นที่3ชุดที่7ต้นที่4นี่ลูกไม้ตัวนี้ สวยมากนะครับนี่เป็นสีม่วงอย่างนี้นี่บานใหม่ๆจะเป็นม่วงอย่างนี้นี่ เป็นม่วงอย่างนี้ออกม่วงบานจะไปจะออกชมพูอย่างนี้นะครับ ยาว ชุดที่7นะครับชุดที่7ต้นที่4ยาวเบื่อเลย ครับยาวเบื่อเลยยาวเดี๋ยว2 คืบอ่ะ2 คืบเลยนะ สีม่วงตัวนี้นะครับ ชุดที่7ต้นที่4นะครับก็สวยๆเลย เดี๋ยวจะมีชุดนึงเหรอ เดี๋ยวผมไปหยิบให้ ที่8ต้นที่1นะครับ แดงจินตลานะครับ มาใกล้ๆก่อน8ต้นที่1แดงจินตลา กิ่งก้านดีทรงดีครับชุดที่8ต้นที่1แดงจินตลานะครับนี่ชุดที่8ต้นที่1นะครับสวยๆเลย ชุดที่8ต้นที่2ม่วงดำ ม่วงดำ8ต้นที่2ม่วงดำ ม่วงดำ ชุดที่8ต้นที่3นี่ชมพูบานเย็นตัวนี้ ชุดที่8ต้นที่3เป็นชมพูบานเย็นตัวนี้ บานเย็นตัวนี้นี่เห็นไหม สวยมาก ชุดที่8ต้นที่4แดงดำเฮ้ยตอนนี้ตอลีลาด้วย นี่ แดงดำชุดที่8ต้นที่4นะครับเป็นแดงดำสวยมากอันนี้กิ่งสั้นไปหน่อยแต่ต้นใหญ่ชุดที่8นะครับ8ต้นที่4ก็4ต้น500มี8ชุดนะครับมี8ชุดก็ชุดละ500ขอค่าส่งก็ชุดละ60นะครับ รับ2ชุดก็ขอค่าส่ง100รับ3ชุดก็ส่งฟรีนะครับมาเอาตอลีลามานำเสนอมั่ง สยามรอร่านะครับสยามรอร่านี่เป็นตอลีลาอย่างนี้นะดูโขดวิ่งอย่างนี้เลยเห็นไหม นี่โขดวิ่งอย่างนี้นะนี่วิ่งอย่างนี้เลยนะครับนี่วิ่งจากด้านหน้านะครับวนมานี่ออกด้านหลังนี่ งงขึ้นมาอีกนะครับนี่ต้นที่1นะครับ ต้นที่1สยามรอร่านะครับเป็นตอลีลานะตอลีลาต้นที่1นะครับชุดที่1ต้นที่1ตอลีลา ชุดที่1ต้นที่2นะครับเป็นแสงจันทร์นะครับนี่ ทรงอย่างนี้นะครับชุดที่1ต้นที่2นะครับก็มีหน้าทองมาให้หน่อยนึง นะครับรอยแดดเผาก็เป็นสีทองเลย นะครับชุดที่1ต้นที่2เป็นแสงจันทร์นะครับนี่เป็นแสงจันทร์ นะครับ ชุดที่1ต้นที่3นะครับเป็น เหลืองเพเหลืองทรัพย์เจริญนะครับเหลืองทรัพย์เจริญนี่ดอกเพิ่งมานะ นี่ดูทรง ก็งองอบิดบิดอย่างนี้นะครับนี่งองอบิดบิดอย่างนี้รากข้างล่างก็จะพุ่งแตกกระจายออกไป นะครับชุดที่1ต้นที่3นะครับนี่เป็นเหลืองทรัพย์เจริญนะครับเนี่ย ก็ขาย3ต้น500ครับ3ต้น500ขอค่าส่ง60นะครับ ม่วงดำอันนี้เป็นงอขี้ก้อง จะพูดยังไงดีเนี่ยเป็นงอแบบเนี้ย คือตรงกลางขึ้นตรงกลางแล้วก็ลากสองข้างลงไปโอบประกบข้างหน้า เหมือนอะไรหนุมานอมพระพาก็อย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยข้างหน้าขึ้นอย่างนี้นะครับชุดที่2ต้นที่1นะครับเนี่ยชุดที่2ต้นที่1นะครับเนี่ยม่วงดำนะครับม่วงดำ ชุดที่2ต้นที่2ชมพูซับแดงอุดมทรัพย์นะครับนี่งออย่างนี้นะ นี่งออย่างนี้ขึ้นอย่างนี้เลย เห็นไหมขึ้นอย่างนี้เลยนะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับชุดที่2ต้นที่2เป็นแดงอุดมทรัพย์งออย่างนี้เลยนะ ต้นที่2ชุดที่2ต้นที่3นะครับอันนี้ ไม่รู้เป็นอะไรเป็นใบด่างด้วยด่างแบบนี้นะนี่เห็นไหม ด่าง ใบออกด่างด้วยงอแบบนี้นะครับชุดที่2ต้นที่3นะครับใบออกด่างอย่างนี้เลย นะครับ เป็นเหมือนคนแบบไขว้อย่างเงี้ยเนี่ยไขว้ขึ้นมาเลยชุดที่2ต้นที่3นะครับ ชุดที่3ต้นที่1แสงไม่ใช่แสงจันทร์นี่อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ใบออกด่างด้วยนะครับใบออกด่างเลยแล้วก็งอแบบนี้นี่เห็นไหม งอแบบนี้นะครับชุดที่3ต้นที่1ก็เนี่ยครับไม้ตอลีลาของผมเกือบทั้งหมดมันก็เริ่มต้นแบบนี้ทั้งนั้น นะครับเราก็พอเอาไปถึงเราก็จัดแต่งรากแล้วเราก็ลงปลูก ในกระถางแคบๆอย่างนี้แหละให้มันรัดให้มันเป็นลีลาที่เราต้องการแล้วเราเอาขึ้นมาก็ค่อยขยาย ไม้ตอลีลาที่ไปขึ้นกระถางที่ขายต้นละ300อะครับก็เริ่มต้นจากอย่างเงี้ยกระถาง6นิ้วนี่แหละนะครับแล้วพอตอนมันเอาไปใส่กระถางที่ใส่300กระถางจีบใช่ไหมพออยู่สักประมาณปีหนึ่งก็จะไปขยับขึ้นต้นละ500ก็นั่นแหละครับก็ขยายกระถางตามระบบไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ชุดที่3ต้นที่1นะ ชุดที่3ต้นที่2โอ้ สยามรอร่านอนอย่างนี้ ใบงอใบนอนขึ้นมานะ ไม่อันนี้คือนอนธรรมชาตินะคือใบนี่ต้นนอนใบตั้งนี่ถ้านอนแบบเราบังคับนอนมันจะต้นใบมันจะยังชี้ไปทั้งด้านนี้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือใบตั้งแล้วใบตั้งเลยเห็นไหมอันนี้คือนอนธรรมชาติมาตั้งแต่เล็กมาเลยนะ ชุดที่เท่าไหร่ชุดที่3ใช่ไหมชุดที่3ต้นที่2นะครับอันนี้คือนอนธรรมชาติตั้งแต่เล็กมาเลยเนี่ย จะลงอย่างนี้นะครับเนี่ยนอนธรรมชาติเลยก็คือใบตั้งขึ้นแล้วนี่ใบตั้งขึ้นแล้วเห็นไหมก็จะกลับทรงละ ก็คือธรรมชาติอ่ะต้นมันนอนใบมันก็ต้องตั้งขึ้นเพื่อรับแสงเพื่อปรุงอาหารนะครับเนี่ยชุดที่3ต้นที่2อุ้ย ชุดที่3ต้นที่3แสงจันทร์ นะครับชุดที่3ต้นที่3แสงจันทร์นะครับ โอเค เขียนยากหน่อยหามุมเขียนไม่ได้เนี่ยบิดบิดอย่างนี้นี่ และรอยโดนแดดเผาด้วยนี่แสงจันทร์นะครับแสงจันทร์ บิดบิดอย่างนี้เลยสวยสวย นี่รากสวยนี่รากบิดสวยนะครับ เนี่ยครับนี่คือตอลีลาเราไม่ได้เข้าลวดเราไม่ได้ทำอะไรคือธรรมชาติของเขาเองล้วนๆเราก็เอาธรรมชาติเนี่ยแหละมาโชว์นะครับชุดที่3ต้นที่3ครับ ชุดที่4ต้นที่1เนี่ย ด่างหินอ่อน นี่1นะครับชุดที่4ต้นที่1นี่ก็เป็นงออย่างนี้เลยเห็นไหมนี่ เห็นชัดไหมชุดที่4ต้นที่1ครับเป็นด่างหินอ่อนงออย่างนี้เลยนะ ชุดที่4ต้นที่1นะครับ อุ้ย ชุดที่4ต้นที่2นะครับ อันนี้ใบยาวๆไม่รู้อะไรนี่งออย่างนี้นี่ลงไปอย่างนี้ นี่ นอนขึ้นมาอย่างนี้ ใบตั้งแล้วเรียบร้อยขึ้นได้ทรงแล้วครับชุดที่4ต้นที่2นี่ก็เอาไปใส่กระถาง8นิ้วได้เลย นะครับหรือกระถางสวยๆนี่จับนอนอย่างนี้เลยครับจับนอนลงไปแล้วรากมันจะทิ่มลงดินกิ่งขึ้นนะครับก็ได้แล้วชุดที่4ต้นที่2นะครับก็เป็นตอลีลา ชุดที่4ต้นที่3ก็เป็น แสงจันทร์นะครับโอ้อันนี้โขดสวยมากชุดที่4ต้นที่3นะครับนี่ดู บิดอย่างนี้เลยครับบิดอย่างนี้เลยครับ บิดสวยมากครับชุดที่4ต้นที่3นะครับ โอเควันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับมีเท่านี้แหละเดี๋ยวตอนเย็นหรือค่ำๆเดี๋ยวจะลงไซส์กระถาง11นิ้วเพราะว่าดอกเริ่มบานประมาณ10ต้นละ10ต้น11ต้นมั้งผมก็จะลงเท่าที่มีแล้วกัน ไม้เหมายังมีนะครับไม้เหมาใครที่จะรับไม้เหมา22ต้นพันก็ยังมีนะครับเนี่ยเต็มเลยเพราะว่ามันเป็นไม้โตไม่ทันนะผมก็ขายเลย22ต้นพันขอค่าส่ง100ไซส์กระถาง6นิ้วนะวันนี้ก็ส่งออกไปแล้วป่านนี้ก็คงจะถึงบ้านลูกค้าบางท่านแล้วแหละ นะครับ22ต้นพันในไซส์กระถาง6นิ้วนะครับก็เป็นไม้เล็กแต่กิ่งก้านยาวก็ไปดูในคลิปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วที่ลงเนี่ยประมาณเดียวกันเนี่ย ก็มีใครจะสั่งก็สั่งได้แล้วก็มี18ต้นพันก็ ไซส์6นิ้วก็ใหญ่ๆสวยๆแล้วก็มี เนี่ยครับกระถาง8นิ้วเนี่ยใครจะซื้อไม้เหมาค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกคือไม่ fix เรื่องสีนะครับก็แทงตูมแทงอะไรจะคัดโขดเป็นหลักและทรงเป็นหลักนะครับ ก็จะขาย10ต้นพันขอค่าส่ง100นะครับ33ต้นพันขอค่าส่งก็300นะครับ แล้วก็57ต้น 5,000นะครับขอค่าส่งก็500นะครับก็เป็นไซส์8นิ้วที่ผมลงวันนี้แหละ นะครับแล้วไซส์11นิ้วก็ขาย3ต้นพันขอค่าส่ง100ค่าสีค่าแบบนะครับสั่งมาได้เลยว่าจะเอาแบบไหนประมาณไหน หรือว่าใครที่จะซื้อเยอะก็เอาไปขายก็10ต้นขอ 2,400 ขอค่าส่ง200ก็จะคะไปให้ก็สวยๆแหละนะครับก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะได้เห็นวันนี้ก็ส่งออกไป2เจ้านะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณคนนั้นจะทำให้คุณนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับประกอบอาชีพหน้าที่การงานใดๆก็จะประสบความสำเร็จมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองถึงจะเจออุปสรรคขวากหนามหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้อย่างไม่ลำบากยากเย็นนัก ไม่ใช่เฉพาะกตัญญู รู้คุณต่อบิดามารดานะครับ คนที่คอยช่วยเหลือเราในวันที่เราลำบากคนที่คอยประคองเราในวันที่เราเซจะล้มคนที่คอยปกป้องคุ้มครองเราหรือคอยช่วยเหลือเราในวันที่เราล้มคนที่คอยดูแลเราคนที่คอยให้ความช่วยเหลือเราในทุกๆด้าน นะครับ ก็พอท่านลืมตาอ้าปากได้แล้วหรือว่าท่านพอที่จะมีกินแล้วก็กลับไปตอบแทนบุญคุณเขาแล้วก็จริงใจต่อเขาเพราะคนเหล่านี้ที่ช่วยเหลือท่านเนี่ยบางคนเขาไม่ได้มีมากกว่าท่านนะครับบางคนเขามีน้อยกว่าท่านด้วยซ้ำแต่ท่านสำคัญสำหรับเขาแล้วก็ สิ่งที่ท่านนั้นมีเขาเล็งเห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาให้ไปนั้นคือมันสำคัญสำหรับเขามากกว่า ความสำคัญคือเขาคิดถึงความสำคัญเป็นสำคัญ <laughs> คือเขาคิดถึงความสำคัญเป็นความสำคัญน่ะเขาก็เลยให้ท่านไปใช้ในสิ่งที่ท่านจำเป็นกว่า นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือเปล่าแต่ผมอธิบายได้ประมาณนี้แหละผมอธิบายอะไรมากๆไม่เป็น นะครับก็ได้ประมาณแค่นี้ผมรู้สึกยังไงผมก็พูดอย่างนั้นอ่ะ ไม่มีที่ลงขายของทุกวันไม่มีสคริปต์นะครับไม่มีสคริปต์เดี๋ยวใครจะมองว่าโอ๊ยบังโตแม่งจดสคริปต์มาพูดไม่มีด้นสดเลยครับตรงนี้เอาไม้มาวางแล้วก็ว่ากันอย่างนี้เลยเห็นก็เห็นพร้อมกับลูกค้าเนี่ยแหละ นะครับบางต้นถึงผมถึงแบบผมเห็นพร้อมที่ลูกค้าเห็นบางต้นเนี่ยรากเน่าเส้นไหนเส้นไหนผมยังไม่รู้ลูกค้าจะเห็นก่อนเพราะว่าบางทีปัดดินออกไปแล้วผมทำตอนกลางคืนไงเราก็จะไม่เห็นรายละเอียดเพราะว่ากลางวันมันร้อน แล้วก็ถอนไม้ตอนกลางวันเนี่ยไม้จะโทรมนะครับถ้าถอนไม้ตอนกลางคืนเหมือนไม้เขาหลับ เราก็ถอนแล้วมันจะโทรมน้อยกว่า ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ